โอ้ย รถจอดนานแล้วไม่ได้สตาร์ทเลย ไม่ได้วอร์มเครื่องเลย จอดไว้นานจัด วอร์มเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โหแบตมีมั้งวะ
เดี๋ยว มาทำอะไรในบ้านอีกอะ มาทำอะไรในบ้าน
วอร์มรถ
มันไม่ใช่เรื่องเลยนะข้าบอกแล้วนะ
ไม่ใช่ผมจอดไว้ในนี้นานแล้วไม่ได้สตาร์ทมันก็สตาร์ทซะหน่อย
มันไม่ใช่เรื่องเนี่ยรถเนี่ยมันไม่สมควรมันอยู่ในบ้าน
อ้าวทำไม
ก็โรงรถมันมีก็ต้องไปไว้ข้างนอกเทียว
ก็ผมเช่าแกแล้วสองร้อยสองปีแล้วแกมาด่าผมทำไมผมจะวอร์มผมจะแต่งอะไรในบ้านก็ได้
มันไม่ได้แค่จอดเฉยๆเช่าจอดเฉยๆจะมาทำเสียงดังกลางค่ำกลางคืนเนี่ยไม่ได้เลย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
ยังยังยังนั่นแน่เวรกรรมอ่ะนั่นแน่เวรกรรมนั่นแน่สมหน้า
โอ๊ย โอ๊ย
เนี่ยเวรกรรมแท้ๆเลยของแท้เลยเนี่ย
โอ๊ย แม่ โอ๊ย
เนี่ยสมน้ำหน้า
โอ๊ย
จำไว้เนี่ยเวรกรรมไม่ต้องรอชาติหน้า
อะไร ผมเช่าแกสองร้อยแกยังมาด่าผมอีก
แค่จอดเฉยๆไม่ให้กระทืบไม่ให้ส่งเสียงดัง
อ่ะ มันก็ต้องวอร์มมั่ง
เอาออกไปข้างนอก
โอ๊ยดี
อืมเวรกรรมเนี่ยจำไว้